ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นคนกินดอกไม้ ฝันเห็นคนกินดอกไม้ แปลว่าอะไร แบบงับดอกไม้อะ ฝันเห็นคนกินดอกไม้ ท่านจะสมหวังในความรัก ประตู Door to Romance ผู้หญิงมีดอก ผู้หญิงที่ถือหัวใจ ผู้ชายที่ เนี่ย ผู้หญิงที่มีความรัก ผู้ชายที่มีความรัก ท่านจะสมหวังในความรัก จะมีคนมารักท่าน ท่านจะสมหวังในความรัก จะมีคนมาชอบท่าน ท่านจะมีความสุขในชีวิตมากขึ้น ท่านจะมีความกล้าหาญที่จะตัดสินใจ ท่านจะมีความกล้าหาญที่จะตัดสินใจ ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนฝูง ท่านจะได้รับการสนับสนุนในด้านความรักจากเพื่อนฝูง เลขนำโชค 2 2 2 6 2 2 6 2 2 2 2 2 2 6 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ